สวัสดีครับ ช่างเอ็มพานทองชลบุรีครับ อ่า All New Shape ตัวนี้เป็นอ่าตัว เอ็ม วาย สิบ สิบเจ็ด นะครับ สิบเจ็ด ก็มา remap กับทางเรานะครับ remap แล้วนะครับ อันนี้ก็สติกเกอร์ได้เรียบร้อย remap แล้วมีไฟโชว์ไหม ไม่มีนะครับ เอ่อ เป็นท่อเดิมนะครับ ดูอัตราการเร่งการตอบสนองนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ดูครับ คันเร่งติดเท้าครับ แตะมาแตะมาครับ ตอนแรกมันหน่วงมันอืดเหลือเกินลูกค้าว่าครับ เป็นทุกคันครับ <laughs> นี่เชฟ อ่า อืดทุกคันครับ คันเร่งเดิมๆนะครับ ครับ อันนี้ก็ไม่มีที่วิ่งครับ ฝนก็เริ่มมาอีกแล้ว ครับ ก็จบสวยไปอีกหนึ่งคันครับ เป็น All New Shape หกเกียร์ตัว เอ็ม วาย สิบเจ็ด นะครับ ครับผมช่างเอ็มพานทองชลบุรีครับ ขอบคุณครับ